การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการเกิดโรคกรดไหลย้อน ข้อหนึ่ง หลีกเลี่ยงการกินอาหารในช่วงเวลา สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน ข้อสอง หลีกเลี่ยงการกินของทอดและของมัน ข้อสาม กินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินให้ตรงเวลาและก็ไม่เร่งรีบในการกิน ข้อสี่ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ ข้อห้า หากิจกรรมคลายเครียด เช่นการออกกำลังกาย ข้อหก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อเจ็ด หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ข้อแปด งดการสูบบุหรี่ นั่นก็เป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากเป็นโรคกรดไหลย้อน เพราะถ้าหากว่าเราเกิดโรคกรดไหลย้อนขึ้นมาแล้ว จะส่งผลทั้งสุขภาพกายและใจ รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ